สวัสดีครับก็มาอยู่กับ Going Ch นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ แมพ Evade วันนี้มากับใครเอ่ย
GoingLu เอง
เอ้ยด่านโอ้โหด่านนี้ง่ายง่ายง่ายแต่ผมตายแน่ คลิปนี้สไตล์คลิปแนวใหม่นะครับ จะมีการตัดคลิปไปหา GoingLu ตอนที่ผมล้มแต่ถ้า GoingLu ล้มก็ไม่รู้สิ แต่ตอนที่ผม
แต่ถ้าล้มคู่ล่ะ
ล้มคู่ก็ไม่รู้
<laughs>
แล้วอย่างหนึ่งนะครับเสียง GoingLu ผมจะทำให้มันชัดมากขึ้นอ่ะปรับเสียงสุดแล้ว ปกติใช่ไหม
ถ้านายเห็น skin skin ในเกมในเกม Evade เนี้ยเปลี่ยนก็ นายก็ไม่ต้องใส่ใจนะ
ผมผมจะเล่นให้ดีที่สุดนะครับ ผมจะพยายามไม่ตายแล้วกัน
อาโมกุส
เอาพูดจริงนะครับผม
อาโมกุส ใช่อาโมกุส
แต่แต่ถ้ามัน
ว่าไง
แต่ถ้าผมผมล้มจริงๆนี่ก็
ว่าไงบัตเวิร์ดเดินตามนาย
เอ้ยติดติดของกล่องของขวัญ
ขึ้นมาเร็ว
โอ้
เดินตามบัตเวิร์ดเนี่ยบัตเวิร์ด
มาแล้ว โอ้อมองอัดอีกโอดล้มเลย
นี่
มาช่วยด้วย GoingLu
อะไร
เรียบร้อย เอ้าทำไมเพื่อนไม่ช่วยอ่ะเอ้า เอา
โอ้เราค้าง เราค้าง
ดูสิครับ ล้มหมด ล้มหมด นี่มันด่านง่ายจริงหรือเปล่าเนี่ยตายตายตาย
ไม่แค่
ไม่น่ารอดนะครับโอ้ล้มล้มหมดเลยอะ
งานนะอันนี้เรานะจำไว้นะนี่เรา
คิดว่าไม่คิดว่าจะรอดมะ ไม่น่ารอด
ไม่รู้สิ ไม่น่ารอดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย วันนี้ต้องโชคดีหรืออะไรเนี่ยมีคนมีคนมาช่วยเรา
งั้นงั้นเดี๋ยวจะ งั้นเดี๋ยวจะตัดไปที่กล้องของ GoingLu นะครับปะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่กล้องผมแล้ว เอ่อ ตอนนี้เพื่อนเขากำลังช่วยผมอยู่ แล้วเจ้ายิปปี้กำลัง มา โอเค เพื่อนเขากำลัง พาผมหนี เออ จะหนีทันไหม เออ ไม่รู้สิ เพื่อนเขาจะหนีทันไหมอ่ะ นายคิดว่าเขาจะหนีทันทันไหมอ่ะ
ไม่รู้สิ อันนั่นอยู่ในคลิป GoingLu นะครับ
โอ้
ไม่รู้หรอกว่าผมอยู่ไหน
งั้นไปช่วยนายเดี๋ยวนี้แหละบาสเวิร์ด
ไม่ต้อง ตอนนี้กำลังดู GoingLu เล่นอยู่นะครับ
ตายเหรอ
เอา GoingLu อืม ใช่
ผู้หญิงต้องมา ผู้หญิงหรือเปล่าเออ
ขอให้ดูคลิป GoingLu แบบสนุกนะครับเดี๋ยวผมเอามาตัดใส่ช่องผมก็อนุญาตแล้วไม่ต้องกลัว
อย่างน้อยก็ดีกว่าการไอ้นั่น ช่องการ การออฟฟันนี่หรืออะไรนั่น ซี โอ โดนัทนู่นนี่นั่น
เฮ้ยอย่า ไปพาดพิงช่องเขาเลย
เอออย่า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 ว่าเขาเลยช่องช่องเขาทำดีอยู่ อย่าว่าช่องเขาเลย
ช่องทุกช่องก็ดีกันหมดนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ที่จริงช่องช่องดีกันหมดนั่นแหละ ช่องช่องช่องดีนั่นแหละ
เออสิบห้าอ่ะผมผมเงียบแล้ว
ไป เตรียมตะ เตรียมรอจบ ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเตรียมตัดมาเจอกับผมผมไม่เงียบสักที
อืม
ป้าเดี๋ยวตัดมาเจอกับผมกันนะครับ
อ่ะ เจอกัน
อ่าได้ดูคลิปของ GoingLu ไปแล้วรู้สึกสนุกไหมครับ มีเสียงผมเข้ามาด้วยนะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะพยายามไม่พูดนะครับจะได้ดูเดี๋ยวให้ GoingLu ภาคไปเลย
ภาคเต็มคลิปเหรอ
ใช่เอ้ยไม่ไม่พากเต็มคลิป
อ๋อ
เดี๋ยวช่วงที่ผมล้มอะไรแบบนี้เดี๋ยวจะตัดไปที่ GoingLu นะครับ หรือหรือช่วงบางช่วงที่กำลังวิ่งหนีอยู่อะไรแบบนี้นะครับ แต่ช่วงวิ่งหนีนี่ไม่น่าตัดได้นะครับ โอ้โหมีมมีมมีม
เราไม่ควรไปใกล้
มีมมันกระโดดได้ไหม
เหมือนจะได้นะ ได้
ด่านนี้ต้องวิ่งหนีอย่างเดียวใช่ไหม
อะไร ตัวอะไรอีกแล้ว
เอ้ย เอาผมจะกระโดดลงมาทำไมเนี่ย โอ้ ผมเดิน ผมจะเดินกระโดดลงมาเพื่ออะไรมันเอา <laughs> เรียบร้อย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วยได้ช่วยทัน
โอ้โห
ไม่รู้นะครับ เมื่อกี้ผมจะกระโดดมาเพื่อ
ไม่เป็นไรหรอก คนเราผิดพลาดกันได้
มีใครช่วยยัง
ใช่แล้ว มีคนกำลังลากไปอยู่
เอ้ยอย่าอย่าอย่าล่างมันมาทางนั้น โอ้ เอ้ยเดี๋ยวเครื่องผมค้างเน็ตหลุด
คลิปใหม่อ่ะต้องทำใหม่อ่ะ
ไม่ไม่ใช่ทำไม อ่ะกลับมาแล้วนะครับ เอ้ยไอไอไอหน้าโทรเฟกอย่าเพิ่งมา มีมีใคร ใครใครโลเอ้า ตายเลยเหรอ
โดนสปอนล็อก ตุยตูด
อันอันอันนี้คือตายเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเฮ้ยมันโอ้ มันผมเดินถอย ตอนนี้เพื่อนมาเกิดใหม่ไม่ได้ใช่ไหม ผมก็ไม่น่ารอดเหมือนกันนะครับ
เกิดได้แล้วแหละแต่ต้อง เสียที่
โอ้
สี่สิบห้าโล
เพื่อนเพื่อนเขาเพื่อนเขาเป็นอะไรทำไมเพื่อนเขาไม่มาช่วยเดินเดินซะขนาดนั้นแถมยังเดินอ้อมหนีด้วย น่าจะตายนะครับ
ครับรู้สิอันนี้เราพูดจริงๆเราไม่รู้
ผมขอกดกลับเมนูก่อน อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูคนอื่นเล่นเพราะยังไงผมก็ไม่น่ารอด อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปรอบหน้าเลยดีกว่ารอบนี้เดี๋ยวจบแค่นี้นั่นแหละ อ่ะรอบรอบใหม่
รถใหม่มาแล้วเหรอ
ใช่ โอเคมา
มาแล้ว
ผมจะพยายามไม่ล้มนะครับ เพราะเดี๋ยวคนอื่นได้เห็นจอก็วิ่งดูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะเล่นสุดความสามารถแล้วกัน
ขึ้นไปที่สูงขึ้นไปที่สูง
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำท่วม
<laughs>
อันอันนี้คือ ตัวอะไรมันล่องหน
แล้วก็
พวกมีมเหรอ
แค่มันเลย จะมีแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะเห็นมัน
อ๋อ
โอกาสไม่ใช่ดิมัน
เอ้ย
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเห็น
ผมโอ้ผมจะกระโดดลงมาเพื่อ
แค่มัน
จริงๆอยู่ข้างบนนั้นน่าจะพอได้อยู่นะ
มันปลอดภัยอยู่แล้วอ่ะ เอ้ามัน มันเป็น โอ้โอเคอยู่ได้ มันเป็นที่อะไรมันเป็นมันเป็นที่บาเรีย ที่บาเรียมันเป็นสีแดงอยู่แล้วอ่ะ มันก็ทำให้งงได้
โอ้ โอ้ เอ้า <laughs> อะไรอ่ะ
โอเค
มันยังขึ้นมาได้อีกครับ
อยาก
อ่ะงั้นเดี๋ยวลองตัดไปดูคลิป GoingLu กันเลยนะครับ
โอเคนะก็อยู่กับคลิป GoingLu อีกแล้วเอาเออ <laughs> เอาไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
เอาไง
อย่าขึ้นมา
ให้ให้ให้ตัดให้ให้ตัดไว้คลิปนายเลยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวให้ดูคลิป GoingLu ก่อนนะครับ
โอเค
เผื่อใครอยากดู GoingLu ในรอบนี้
เพื่อเพื่อเพื่อแต่ถ้าไม่มีล่ะ
นี่ GoingLu เขาเขาดี สนุกนะ ช่อง GoingLu
แน่ใจนะ
คาเดสคาเดสใครอยากให้ผมลงไปเสี่ยงบ้างครับ อ้าวไอ้ลืมไปผมไม่ได้อัดคลิปตัวเองอยู่นี่
อืม
ไอ้ GoingLu อัดคลิป
เออ นั่นสิ
เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว
ลงเออ
ขึ้นมาอยู่บนนี้
ลงไปเสี่ยงเหรอหรือไม่
GoingLu ไปผจญภัยกันมา
เราเห็นลางๆแล้ว อู้
ตอนนี้ดู GoingLu ล้มไปก่อนนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเขาขึ้นขึ้นไปช่วยข้างบน ผมผมมีประโยชน์สักที โอกาสก็จะหมดแล้ว
โอ้ สงสาร
อ่ะเดี๋ยว ตัดคลิปตัดคลิป
โอเคกลับไป
อ่ะหลังจากดู GoingLu ไปได้สักพัก เฮ้ย ผมผมผมว่าไม่น่าไหว บาเรียจะต้านอยู่เหรอ เอาเอาไง คิดว่าบาเรียต้านไหม ต้านได้ไหม มันไม่มีใครลงไปข้างล่างแล้วนะ มีอยู่ ไม่น่าไหวนะบาเรีย
ใช่มี นั่นคือเราหนึ่งในนั้นก็คือเราด้วย
งั้น เอ้า อะไรเนี่ย
รอด
รอบใหม่เหรอ เพื่อนเอาด่านอะไร
ด่าน
เฮ้ย อย่า อย่าด่านยาก ไม่เอา
เราเคยเล่นด่านนั้นแล้วยาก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 มันเป็นแนวประมาณว่าเออไม่สปอยดีกว่า
ไอไอด่านคิดตันใช่ไหม
แต่มันก็ไป
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอนเริ่มด่านเลยนะครับ
แล้วถ้าเขาไม่อยากยังยังไม่อยากรู้เขาอยากดูในคลิปเขาก็จะบอกว่า เขาก็จะโมโหนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นแต่เขาก็น่าจะคิดว่าไม่เป็นไร
โอ้โห อยู่ใกล้จุดเกิด อันนั้นคือผมคุยกับ
เพราะเขา
GoingLu นะครับ มาเดี๋ยว ด่านด่านนี้มันจุก มีที่จุกเยอะมา ด่านนี้อาอาจจะไปได้ดู GoingLu เยอะหน่อยนะครับ
ใช่คาเฟ่ไหม แถวนั้นมีเหมือน เกิดของมัน เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อน
รอบนี้น่าจะได้ตัดไปที่ GoingLu เยอะหน่อยนะครับ
เขาเห็น
โอ้โห ล้มแล้ว คนหนึ่ง ผมเดินเล่นอยู่ตรงนี้แหละ
อืมเขาล้มอยู่
โอ้โหผมผมช่วยไม่ได้จริงๆขอโทษ
เห็นแล้วแซน
แซนมันดักอยู่
ตาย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 เราตายแน่โอเครอด ต้องจู
โอ้มัน มันดักทุกทาง
อ้า
โอ้แซมมัน แซมมันมา ไม่ได้นะครับ ไม่น่ารอด
โอเคมีคนมาช่วยแล้ว คุณได้โปรดรีบคิวผม
เดี๋ยวมันจะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ว่าแบตของผมเหลือน้อย แบตของผมเหลือต่ำกว่าเหลือยี่สิบ
ได้โปรดฮิวโอเคขอบคุณมาก โอ้
โอ้โห กระโดดมา เอ้ย
ไม่น่ารอดแล้วเมื่อกี้ที่เดินออกมากินโกกาโกลา
กระโดดมา ตายเลย
แล้วมันก็พุ่งแล้ว
เอ้ยแซน
ตกมาเลยแล้วก็โดน เมื่อกี้เราไม่น่ามันมันเราไม่น่ารอดอยู่แล้ว
รอดตายตายอยู่ไหม GoingLu
จะสกายอยู่ไหนอะ โอ้ไม่อย่า
สสกายอยู่บนฟ้า
อย่า อย่า อย่านะอย่า
สกายอยู่บนฟ้าเพื่อน
ทำไมถึงคนชื่อสกายอ่ะ
โอ้โหแบตประหยัดพลังงานอย่าพึ่งอย่าพึ่งประหยัด อุ้มสกายสกาย
ประหยัด สกายเขาอยู่ไหนอะ
โอเคผมผมผมช่วยสกายเขาก่อนนะครับ
โอ้ตายแน่กินรีบกินโกกาโกล่ะ
ผม ผมผมช่วยสกายไปแล้ว GoingLu ตายจริงๆใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวก็เห็นศพเราเองนั่นไง
โอ้โห ตาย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 แน่
เจ็ดหกห้าสี่สาม
ผมผมผมติดบั๊ก ผมติดบั๊กผมตายมันบั๊กครับ
สอง หนึ่ง ศูนย์
มันบั๊กครับ อ้าวแต่ผมแต่อันนี้คือรอดใช่ไหม ชนะใช่ไหม
น่าจะ ไม่ใช่ ได้
งั้นเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะครับ
ไง
ผมเห็น GoingLu นอนตาย
นะให้
ผมเห็น GoingLu นอน
คาเฟ่
อ้าว แล้วนั่นคืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้เหรอก็คือ
เอา ศพ
เราไงเมื่อกี้เรากดไปเมนูสกายไปก่อนเลย สงสัยเขาอยากไปท้องฟ้ามาก
มาผู้พดุงความยุติธรรมกำลังจะมาช่วย
เขาคือใครกัน
สกาย
ไม่ใช่แบ็คแมน เขาคือสกาย
โอ้โห กลับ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 ด่วนกลับด่วนกลับด่วนกลับด่วน
อะไรนาย
กลับกลับกลับ
แล้วกลับด่วนทำไม นายอยากขึ้นรถเมล์สายด่วนเหรอ
อืม
นายไว้กลับด่วน
กำลังจะออกไปไปพดุงความยุติธรรมเจออีโมจิหน้ายิ้มมาหนีแล้วหนีเลย อยู่ไหมมันอยู่ไหมมัน
มันยังไม่เอะใจความเดือดร้อน ให้ประชาชน เพราะฉะนั้นเจออีโมจิเนี่ย
มีมีใครล้มอีกไหม เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอไปเตรียมจู๊ก่อนนะครับ หน้ายิ้มหน้ายิ้ม หน้ายิ้ม อยู่อยู่ไหน
ไว้คลิปดู
โอ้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 แมวแมว แมว
สุวิ่งวน สุวิ่งวน
แมวมันเข้ามาไม่น่ารอดนะครับ โอ้ผมผมช่วยคนไม่ทันขอโทษ
ไม่เป็นไร เพราะอะไรอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร
ไม่น่ารอดนะครับ
รีบ
อู้พลังความเร็วอันมหาศาล อากายไม่ใช่สกายแล้วแต่เป็นอากาย
ได้
ใครใครอยากไปดูคลิป GoingLu บ้างครับ แล้วมันก็ลากเข้ามาอีก
โอ้ยติดติดโต๊ะ
ตอนตอนนี้ผมผมติดสปีดอยู่ครับ เอ้ยไม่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 ได้ไปดูคลิป
ตรงนี้
GoingLu เลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห
กายและเคและคนอื่นๆเขาได้ดาวลงแล้ว
โอเคผมผมช่วยทหารไปได้แล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้โหไม่ไม่น่ารอด
นี่กาย
ความความเร็วติดสปีดเต็มที่
ไม่เปิดวันฟอร์ออฟูคาวล่ะ
โอ้มาพักมาพักหายใจก่อนมัน
อ่ะ
เอ้าผมรอดผมรอดผมรอด
เราไม่รอด
GoingLu อ่ะเกิดใหม่เลยใช่ไหม
ไม่รอดสวัสดี
คาเฟ่อยู่ไหนคำถามคือคาเฟ่อยู่ไหน
นายเมื่อกี้มันเห็นนาย
อ๋อเจอเจอแล้วเจอแล้ว
มาเร็ว
เจอแล้วเจอแล้ว
ก็นายเห็นเราใช่ไหม
ใช่ Survivor Bobo
ไม่เห็นตาเลยไม่ใช่ โอเคตานี้มันมามันมากระจายเลย
เขาเขาให้โอกาสสุดท้าย
คืออะไรอ่ะ
GoingLu อยากออกไปผจญภัยไหมมา
ออกผจญภัยไม่ดีกว่าจะติด
GoingLu เพื่อนพร้อมพร้อมตัดคลิปใช่ไหม
เออเตรียมเตรียมอยู่
ถ้ามันเข้ามาเมื่อไหร่คือตัดคลิปนะครับ
แค่โบโบเองอย่าไปกลัวอะไรเราเคยผ่านมาแล้วในด่านยากผ่านโบโบตาหนึ่งในด่านยากในระดับฮาร์ด
ตัดคลิปไปหา GoingLu
โอโอเค ตอนนี้ผมค้าง ผมค้างอะค้างผมค้าง
โอ้อ้าว
ทุกคนเห็นอะไรกันไหมครับในคลิปของ
อุ้ย
GoingLu ผมอุ้ม GoingLu ไปเสร็จแล้วผมก็ล้ม
ลูกค้าง
นี่รอดกับรอดโบโบในโหมดยาก
เราเคยรอดโบโบในโหมดยากหนึ่งครั้งนะ
ขอบคุณเพื่อนขอบคุณเพื่อน
ไปเร็วหนีไป
เอาเพื่อนเพื่อนก็ตาย
เชื่อเลยเขาอยู่ที่คาเฟ่แน่ น่าจะอยู่ที่คาเฟ่
เอาเขาเขาเป็นอะไรอะ ผมก็ไม่น่ารอดเหมือนกันนะครับ
ใช่ไหม น่าจะคาเฟ่
ยอมรับความตาย
จงยอมรับความพ่ายแพ้ เพราะทุกคนตายหมดแล้ว อุ้ย
มาตัดคลิปตัดคลิป
นายโอเค
แล้วแค่นั้นนาย
คอ คอนรถเพื่อนมีอะไร GoingLu
เมื่อกี้เมื่อกี้เราเผลอกด กด กดไปดูตรงที่ที่มันอย่างเช่นมันจะมีแจ้งเตือนอะไรแบบเนี้ยแล้วแล้วเผลอกดไปสองครั้งอ่ะ
ในในคลิปเหรอ
น่าจะสองครั้ง ในคลิปใช่แล้วผม
ไม่เป็นไร ห้า สี่ สามสองหนึ่งจบคลิป